แทมทะละแลมแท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 มหลายคนคงสงสัยว่า เอ๊ะทำไมกัปตันอเมริกาถึงใส่หน้ากากของบับเบิลบี มีคำตอบนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะมารีวิวนี่เลย หน้ากากที่พี่กัปตันอเมริกาสะสม ถอดก่อนแล้วกัน เอาล่ะเดี๋ยววันนี้นะครับพี่กัปตันอเมริกาจะมาให้คนได้ดูว่าหน้ากากที่พี่กัปตันอเมริกามีเนี่ยมีหน้ากากของใครบ้างนะครับ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย นี่คือหน้ากากของธานอสนะฮะเป็นหน้ากากยางครับสามารถสวมใส่อย่างนี้ นี่ข้าคือธานอสฮ่าฮ่าฮ่าข้าจะมาดีดนิ้ว นี่หน้ากากธานอสนะฮะยอดมาก และนี่ครับ ข้าคือทอบุตรแห่งโอตินแห่ <laughs> หน้ากากทอนะครับ อันนี้หน้ากากบับเบิลบี พี่กัปตันอเมริกาไม่น่าจะใส่ได้ นี่มันก็เก่าแล้วนะครับ ตั้งแต่หนังบับเบิลบีพวกนี้ออกมาและนี่คือหน้ากากของออ t ติมัสพราม ก็คือออ t ติมัสพราม <laughs> ต่อไปครับนี่ฮะหน้ากากแบทแมน ใส่ไงใส่ประมาณนี้ <laughs> แบทแมนมันพูดว่าไงนะข้าคือแบทแมนต่อไปนี้ครับเป็นหน้ากากของพี่กัปตันอเมริกาเองเราต้องใส่อย่างนี้ เหมือนไหม นี่และนี่คือหน้ากากแบล็คแพนเทอร์ว่าเราใส่ไปแล้วได้ไหม ตาของมันเนี่ย มันจะแบบเป็นมุมมองที่บอกว่าเป็นแบล็คแพนเทอร์อ่ะ มันดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ต่อไปครับนี่เลย หน้ากากของไอรอนแมน จู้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 หน้ากากสไปเดอร์แมนอันนี้จะเยอะหน่อยเพราะว่าหน้ากากสไปเดอร์แมนเนี่ยเป็นอะไรที่พี่กัปตันอเมริกาชอบ นี่สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนติดซิกโนสไปเดอร์แมนนี่ และนี่ครับน้องๆเคยเห็นอยู่ในละครสั้นของพี่กัปตันอเมริกาครับก็คือ ข้าคือคนใส่หน้ากาก จะมาสาเจ้า อันนี้เป็นหน้ากากสไปเดอร์แมน Far From Home อันใหม่นะฮะที่ซื้อมาซึ่งความเจ๋งของมันเนี่ยเดี๋ยวทำให้ดู นี่ ใส่งี้ความเจ๋งของมันก็คือเปิดนี่ได้ด้วย สไปเดอร์แมน Far From Home นี่ปิดชึบ ข้าคือฮักข้าไม่ชอบดร.แบนเนอร์ นี่ฮักนะครับฮักนี่ก็เริ่มพังๆแล้วมันเก่าแล้วนะครับและต่อไปครับนี่หน้ากากสไปเดอร์แมนอันใหม่มันสามารถที่จะแบบว่าขมวดคิ้วได้อีกไหมเนี่ย นี่เห็นไหม เมื่อเราอ้าปากคิ้วตาของมันเนี่ยจะแบบว่าอย่างนี้ได้ลองดูนะเดี๋ยวทำให้ดูสวัสดีข้าคือสไปเดอร์แมน Far From Home หน้ากากของในหนังเรื่อง Star Wars จำไม่ได้ชื่ออะไร จริงๆนะมันมีหูของมันแต่ว่าหูของมันเนื่องจากว่า ให้เด็กๆหลายคนไปเล่นมันหักมันหายไปหมดแล้วครับเสียดายมากเลย ต่อไปนะครับ อันนี้หน้ากาก เด็กๆบอกมาเลยว่าชื่ออะไรนะ ไคเรนเจอร์อะไรสักอย่างเนี่ยโคไคเจอร์อะไรสักอย่างเนี่ยไคเรน นี่ ข้าคือไคเรนจ้าจ้าจ้าอ๋อออปติมัสพรามมันมากับชุดมีชุดของมันด้วยนะฮะชุดของออปติมัสพรามเห็นไหมอันนี้เท่มากครับต่อไป อันนี้หน้ากากของดอร์ธเวเดอร์อันนี้เพิ่งแกะสดๆใหม่ๆร้อนๆเลยนะเดี๋ยวลองดึงไอ้ตรงนี้ออกก่อนว่ามันจะเป็นยังไง อ่ะลองกดดู โอ้เห็นไหม นี่มีตาไฟด้วยนะฮะใส่ลงไป ฉันคือดอร์ธเวเดอร์คุณคือสตาร์วอล์กเกอร์ผมคือซอมทูเบอร์คุณคือลับเบลลิง นี่เจ๋งมากและต่อไปนี่บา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 นานาหน้ากากของมินเนี่ยนนะครับบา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 นานานาบานานา กากากา เย้ บานาน่านะครับและนี่ โอ้หน้ากากของแอนท์แมน อ๋อจั่ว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 อ๋อไม่ใช่อันนี้สไปเดอร์แมนแอนท์แมนก็คือเปลี่ยนเป็นตัวเล็กจืดเปลี่ยนตัวใหญ่จืดนี่
Okay.
ครับเจ๋งมาก และนี่ฮะอันสุดท้ายหน้ากากของ Bumblebee อันนี้มีชุดมาด้วยนะครับคาดว่าเด็กๆได้เคยเห็นใส่ไปละนี่ ข้าคือ Bumblebee จะมาช่วยโลกนี้ วู้ฮู้และนี่ก็คือหน้ากากที่พี่กัปตันอเมริกามีอยู่ที่บ้านนะฮะเอาล่ะวันนี้พี่กัปตันอเมริกาขอลาทุกคนไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายลา แอนเบิร์นไปว่างจู้